สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาพัชร ช่อกลม เลขที่ 003 ค่ะ วันนี้จะมาเล่านะคะประสบการณ์ที่ประทับใจในชีวิตค่ะ ในช่วงปิดภาคเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ดิฉันได้เป็นนักเรียนจิตอาสาณโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานีค่ะ ดิฉันได้ฝึกหลากหลายแผนกงานในโรงพยาบาล ในวันนี้นะคะ ดิฉันจะมาเล่าประสบการณ์ให้ทุกท่านฟังค่ะ ในวันที่ 3-5 เมษายน พุทธศักราช 2567 นะคะ ดิฉันได้รับโอกาสนะคะ เป็นนักเรียนจิตอาสาเป็นระยะเวลา 3 วันในช่วงปิดภาคเรียนค่ะ ในตอนนั้นนะคะ ดิฉันตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าจะได้ทำในสิ่งใหม่ๆ ได้ลองในประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตนะคะ ซึ่งภายในการฝึกจิตอาสาเนี่ยก็จะได้ไปตามแผนกต่างๆ ภายในโรงพยาบาลนะคะ อย่างเช่น แผนกเด็กอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็จะได้ไปฝึก CPR เด็กเล็กนะคะ อย่างเช่นไปห้องยานะคะ ก็จะได้ไป แพ็กยานะคะ แต่สิ่งที่ดิฉันประทับใจมากที่สุดนะคะ คือการได้เข้าห้องผ่าตัดในครั้งแรกค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ ก็มีคนไข้นะคะมาด้วยอาการเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ จะมาผ่าคลอดค่ะ ในขณะนั้นนะคะ ดิฉันหัวใจเต้นเร็วมากๆค่ะ ที่จะได้เห็นการผ่าตัดคลอดครั้งแรกนะคะ ดิฉันก็ได้เห็นตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะ ที่ทำความสะอาดจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ที่เย็บแผลค่ะ ขณะที่เด็กออกมานะคะ เด็กคลอดออกมาเนี่ยดิฉัน มีความรู้สึกที่ดีมากๆ รู้สึกตื้นตันแทนคุณแม่มากๆ ที่รอคอยลูกออกมาตั้ง 9 เดือนนะคะ กว่าจะได้มามองตาดูโลก และสู่อ้อมกอดครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ ซึ่งการเป็นนักเรียนจิตอาสาในโรงพยาบาลครั้งนี้นะคะทำให้ดิฉันได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแล และได้เห็นความเป็นแม่ที่มีความรักต่อลูก ยอมเสียสละ ยอมความเจ็บปวด อดทนมากกว่าลูกจะโตนะคะ และจากการที่ไปฝึกจิตอาสาครั้งนี้นะคะ ทำให้ดิฉันนะคะ มีแนวทางมากขึ้น แล้วก็มองเห็นมากขึ้นค่ะว่าอยากจะเรียนเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ